วันนี้ก็มีพัสดุมาส่งแล้ว เพิ่งมาส่งเมื่อกี้อ่ะกลับมากลับมาโรงเรียนก็เจอเลยนะ โหดีใจอ่ะ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส เช่นเคยร้านเดิมเนี่ยขายของถูกมากๆน่ารักมากอ่ะ นะตอนนี้เขียนว่า thank you so much เขาไปชื่อที่อยู่นะ ค่าส่ง สามสิบเจ็ด บาท เขียนว่าอะไรเนี่ย ไว้วันหลังอุดหนุนอีกนะ น่ารักมาก เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง พอกลับมาบ้านก็แบบตกใจมา โอเคกันเลย แกะทางไหนดีอะทางนี้ดีกว่า แกะอย่างนี้แล้วกัน โอ้ยลำบาก เวลาแกะพัสดุเนี่ยมันจะลำบากตรงตัดเนี่ยแหละ ไม่อยากให้โดนของอ่ะ ไม่อยากให้โดนมากๆเลย อุ้ยเสียวอ่ะ ต้องแบบดูแบบ หนัง ของแถมเป็นหนังยาง เป็นรูมแบนนะเฮ้ยน่ารักมาก อ้าว น่ารักอ่ะ สนุกมากอ่ะ น่ารัก โอ้ no มันสโลมาก โอ้ no มีอะไรอีกเปล่า ไม่มีแล้วนะ เนี่ย อุ้ยมีหนังยางมาให้ด้วย เป็น extra หนังยาง หนังยางรูแมน กลิ่นหอมมากอ่ะนุ่มอ่ะโอ้ยโคตร slow เลย ตรงหัวเนี่ย slow มากๆ มันดำๆอ่ะ มันดำๆ เนี่ยมันดำๆที่หัว ดำๆที่หัว มันดำๆที่หัว แต่ไม่เป็นไร ใหญ่มากๆ ไม่เป็นไรเลยอีน่ารักอ่ะ นะ วันนี้ก็มีแค่นี้อ่ะ เนี่ย มาวันนี้ก็มีแค่นี้นะก็ บ๊ายบาย